แบบวันหนึ่งเยอะมากนะน้ำ
น่าจะ เมื่อวานน่าจะเกินห้าสิบขวดแน่นอน
เยอะ เยอะมากเรากินน้ำกันโหดมากนะต่อวันแต่ว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะที่เราต้อง
เดี๋ยวเอาน้ำไปแช่เย็นก่อน
ต้องต้องรับประทานอยู่แล้วนะ น้ำอร่อยอร่อยไม่งั้นก็ไม่สดชื่น อันนี้เป็นคุณป้านะครับ
ป้ามาสวัสดีค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวป้าต้องไปเลี้ยงตะภาพก่อนนะ
อ่าอ่า ให้คุณป้าไปเลี้ยงตะภาพเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก่อน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปลุยงานกัน อืม Let's go Let's go เดี๋ยวต้องไปเตรียมบ่อน้ำอีก ไลฟ์เล่นนะครับผมไลฟ์พูดคุยแบบธรรมชาติธรรมชาติเบื้องหลังที่หลายคน ไม่ค่อย จะเห็นกันบ้างนะ แล้วก็สำคัญสุดอยากออกกำลังกายนะครับ ช่วงนี้ใส่เสื้อปิดนี่ไม่ใช่อะไรนะครับผมอายนะครับผมแพ้นะครับตอนนี้ฉีดกระบาลกี่ทีก็แพ้นะครับ ดูครับ แต่เดี๋ยวมันก็หายนะครับมันเป็นปกติอยู่แล้วอาทิตย์หนึ่งก็ ก็ก็หายถ้ามันไม่ได้ไปโดนสเปรย์แล้วไปกระตุ้นมันแบบว่าตากแดดอะไรเงี้ยนะ ต่อเรื่องตะภาพ ตะภาพเนี่ย ตะภาพเนี่ยเอาจริงเราเราเลี้ยงมา กี่ปีแล้วนะแม่ แม่แม่เอาตัวตัวแรกที่เป็นไข่
อ๋อตัวแรกสิบสี่สิบห้าปี
สิบห้าสิบห้าปีนะครับตะภาพตัวที่ผมเลี้ยงมาตอนนั้นนะคือ ช่างโอ้โหปลาปลาใหญ่นะครับปลามันมันคุบกินอะไรไม่รู้นะคือ เข้าเรื่องตะภาพกันก่อนไม่ไม่จบนะอีกเจ็ดปีก็ไม่จบ ตะภาพเนี่ย ตัวที่เราเลี้ยงตอนเด็กๆเนี่ยมันเป็นเป็นปกติแล้วที่เราไปซื้อตามตลาดซื้ออะไรบ้างแต่ว่าไอ้
เลี้ยงจากไข่ไข่
แม่แม่แต่ว่าตัวที่เราเลี้ยงที่แบบจริงจังเลยนะตั้งแต่เราอายุโอ้ยแม่ตอนนั้นอายุนี่เลย ไอ้ตัวนั้นมาตอน กลับไปอยู่บ้านรัชดาสามเพราะยังเลี้ยงมันในตู้นั่นเลยแล้วมันมันตายตัวหนึ่ง
แล้วเราที่เราเก็บไข่มาจากไอ้ตรงนู้นน่ะ
เก็บไข่ เป็นช่างอ่ะช่างอ่ะทำกระย้ายย้ายกระถางข้างคลองแล้วไข่มันแตกกี่ใบนะตอนแรก
หลายใบเลยแล้วเหลือมาสองใบ
ตอน ตอนแรกเนี่ยไข่มันแตกหลายใบนะครับตะภาพตัวที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยแล้วก็คือคือเหลืออยู่สองใบที่ที่
เนี่ยกำลังจะไปเลี้ยง
ที่มันไม่แตก ก็คือคุณคุณแม่นะเก็บมาให้นะครับ แล้วเราก็เลี้ยงมันตั้งแต่ผมอายุสิบสอง ตะภาพนี่ผมเลี้ยงแต่ผมอายุสิบสองนะครับแล้วก็คือ ใหญ่มากผมฟักมันกับมือนะครับผมเราจะเอาไฟฉายของโทรศัพท์เนี่ยส่องทุกวันว่ามันยังมีเส้นเลือดอยู่ไหมไข่มันยังมีเส้นเลือดอยู่ไหมเพื่อที่ว่าจะดูการเจริญเติบโตของมันแล้ววันแรกที่มันออกจากไข่มานะครับมันก็มองหน้าผมเนี่ย เมื่อกี้นี่ใครเนี่ยอ่าแป๊บนึงเออไอ้มันพูดจริงๆถ้าถ้าผมถ้าผมเดาไม่ผิดนะเพราะว่าหน้าตามันกวนตีนมากจมูกมันจะแหลมแหลมนิดนึงแล้วคือมันรู้เรื่องแต่ออกจากไข่นะครับแต่ภาพนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ มันออกจากคือผมอะผมอะอดอดใจไม่ไหวต้องบอกก่อนว่าอดใจไม่ไหวก็เลยก็เลยเอาเอานิ้วเจาะไข่มันนิดนึงเพราะฟักมันมานานแล้วอะแล้วก็แบบคอยแบบ ผมมันมันจะมีไอไอหินที่มันใส่ความชื้นอะนะ แล้วก็ฟักมัน เงยหน้ามองเงี้ยเฮ้ยใครเนี่ยเออสองตัวตอนนั้นแล้วก็เลี้ยงมัน เลี้ยงมันมาตั้งแต่อายุสิบสองคุณคิดดูผมอายุสามสิบเอ็ดอะตอนเนี้ย และหลังจากนั้นนะครับก็คือชีวิตเหมือนได้เจอตะภาพมากมายแล้วนี่ดูคุณป้านะครับวิธีการเลี้ยงตะภาพของเขาในบ่อเล็กนะครับผมบ้านผมจะมีบ่อน้ำหลายบ่อนะนี่บ่อเล็ก แม่คืนอย่าไปนั่งงี้คนนึกว่ากระสือ เออนั่งดีๆคนนึกว่านี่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 อันอันนี้เป็นสีทองนะครับตัวนี้ตัวตัวนี้เป็นเป็นสีทองนะครับที่ที่น่ารักตัวหนึ่งเลยตัวตัวนี้ตัวนี้นี่ผมจะบอกความฉลาดของมันให้นะครับความฉลาดของมันคือรถแม่มาจอดปุ๊บมันมาปั๊บนะครับผมตอนแรกผมไม่เชื่อนะเพื่อนเพราะว่า เพราะว่าผมก็แบบ ผมก็ขี้โม้หลายเรื่องนะแต่ว่าแบบมันมีจริงๆนะเพื่อนๆในการที่ว่าการขับรถมาแล้วตะภาพมันรู้ตั้งแต่แม่เลี้ยวรถมาผมก็ไม่รู้ไงหรือว่าแม่ผมเขาเป็นคนที่ว่า จิตใจแบบอะไรนะ จิตใจไม่ดีนะครับตะภาพมันเลยรู้ว่าคนไม่ดีเนี่ยมันต้องมาหากันเรื่อยๆนะครับมันเลยรู้ว่าอ๋ออันนี้แหละอันนี้แหละคือคือพวกเดียวกัน มันเลยมาหาแม่นะครับเออ คือก็เหมือนมันเป็นแรงดึงดูดอะ คนไม่ดีอะไรไอ้ตะภาพมันก็นิสัยไม่ดีเหมือนกันก็มาขาแม่มันเนี่ยอืม เออแม่มีความสุขว่าเลี้ยงตะภาพเนี่ย เออ แม่ผมแม่ผมเป็นคนน่ารักนะครับผมตะภาพมันน่าจะรู้นั่นแหละเพราะว่าผมไปมันยังไม่มาหาผมเลยตะภาพอ่ะ เห็นดิอ่า แม่บ่นอะไรไม่ได้ยิน อ๋อไม่เป็นไรไม่ได้ยินไม่เป็นไรไม่ได้ยินเออ เออ <laughs> ในนี้มีตัวใหญ่ขนาดไหนแม่เล่าให้เขาฟังหน่อย มีตัวที่ใหญ่กว่ากะละมังนะครับไม่ใช่เท่านะครับใหญ่กว่าเป็นเท่านะครับผมกะละมังนี้นะครับผม นี่เขานั่งนี่ไม่ใช่จะเลี้ยงนะเขาจะเอาไม้ตีนะครับพอตะภาพมันขึ้นมาปุ๊บเขาจะเอาไม้ตีแล้วก็เอาไปต้มยำ เอออย่าไปชมเขาเยอะป้าจี๊ดเนี่ย เบื่อไหมแน่แม่เลี้ยงทุกวันเลย มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ อันนั้นอีกตัวหนึ่งอันนั้นอีกตัวหนึ่ง ไอตัวนี้ตั้งชื่อว่าอะไร โอ้แม่ตั้งง่ายนะแม่ตั้งว่าอะไรตะโกนบอกดิ เออนั่นแหละก็คือการตั้งชื่อของสัตว์เลี้ยงแมวนะสีทองเขาตั้งสีทอง ง่ายดีนะครับ แล้วก็จะมีปลาช่อนด้วยคือใครไม่เคยเห็นปลาช่อนผมจะบอกว่าคุณสามารถเห็นปลาช่อนขึ้นมากินข้าวบนบกได้คือที่นี่นะครับ เออ แม่แมวน้ำล้างหน้าหน่อยอ่ะ อ่าโอเคโอเค ผมจะบอกให้ว่าปลาช่อนที่นี่นะครับแดกข้าวบนบกนะครับผม หลายคน ไม่เชื่อนะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับแต่ว่าผมจะบอก ให้ว่า ปลาช่อนที่เนี่ยมันกินข้าวบนบกนะเพื่อน มันขึ้นมาบนบกอ่ะแล้วแม่งก็บิดตัวซ้ายบิดตัวขวาแล้วก็กินข้าว แล้วก็ลงไปในน้ำนะครับใครไม่เชื่อนี่คือว่า ก็ไม่รู้จะอธิบายไงนะครับผมบางเรื่องผมก็ให้ผมได้เก็บไว้ ดูเป็นสิ่งที่ที่เล่าแล้วก็ทำให้คนด่าแล้วกันเพราะผมชอบเล่าอะไรที่มันดูเว่อร์ๆนะครับผมแต่ว่าจริงๆแม่งเป็นเรื่องจริงหมดเลย ขนาดเนี่ยวันนี้ผมมานั่งดูคลิปนะไอ้ใครว่าแม่งด่าผมมาปกติผมจะไม่พูดนี้นะผมอยากจะทำคลิป ด่ากลับมากมากเลยแบบว่ามันบอกว่าแบบพูดอะไรเวอร์ว่าผมฟังอะไรพร้อมกันหลายๆเรื่องไม่ได้ผมจะบอกให้สมองผมเนี่ยแม่งประมวลแบบ คือประมวลแบบผมฟังได้ทุกเรื่องพร้อมกันแล้วก็แล้วก็เก็บมาคิดหรือว่าแยกแยะได้พร้อมกันจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นดนตรีพร้อมกันหรือว่าการ แยกความคิด นั่งฟังหลายๆเรื่องพร้อมกันได้แล้วก็รู้โจทย์รู้ความคิดที่มันจะเป็นคำตอบก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาช่อนนะครับอันนี้เป็นไก่นะครับผม อันนี้เป็นไก่นะครับเออ มันด่าผมนะมันด่าผมบอกว่าแน็กเนี่ย ควรจะอะไรนะสักอย่างหนึ่ง เพราะว่า พูดเวอร์พูดอะไรเงี้ยแล้วก็ คนเรามันเป็นนู่นไม่ได้โอ้โหผมอยากจะเอาคุณมานั่งในห้องเรียนครับคุณจะเป็นเด็กท้ายห้องทันทีนะปกติผมไม่ค่อยชอบพูดอย่างนี้นะแต่ว่า ความคิดแบบบางคนแบบอืมนั่นแหละแต่ผมแม่งขี้โม้เป็นวันนั่นแหละเออ เรามาดูไอ้คนขี้โม้ต่อนะครับ อันนี้เป็นทีเล็กนะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมันน่าอยู่ในยุคทีเล็ก แล้วพอวิวัฒนาการเนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยนไปจนทำให้มันตัวเล็กจากเป็นทีเล็กก็ตัวเล็กลงมา แต่หน้าตามันก็ยังคล้ายทีเล็กอยู่นะครับ อันนี้อันนี้ไม่เล็กนะครับ